INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไร อยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมโหยพังนี้ก็เสียงไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับผมเสียงอาจจะแหบๆไปบ้างนะครับผมก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพี่ชินก็ว่าได้ทุยไม่เกี่ยวนะครับผมเสียงแหบพอดีช่วงนี้เนี่ยใช้เสียงสอนหนังสือมากไปหน่อยนั่นเอง สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งแล้วกับรายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมถึงจะมีแต่แวนการ์ดเยอะมากก็เถอะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแวนการ์ดนะครับผมก็จะมีของเล่นอื่นแซมๆมาบ้างแล้วแต่พี่ชินมีโอกาสหรือไม่นั่นเองครับผมเพียงแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าการ์ดไฟแวนการ์ดนั้นออกทีมากๆเลยในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยอย่างเช่นเดือนเนี้ยช่วงที่ชุดเนี่ยออกเนี่ยออกมาถึงสามชุดด้วยกันนะครับผมออกมาทั้ง บี ที ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ศูนย์เจ็ด สอง จริงๆ บี ที ศูนย์เจ็ด มันชุดเดียวกันนะสองกล่องเพียงแต่เขาแยกกันแค่นั้นเองแล้วก็มี Trial Deck ที ดี ศูนย์เจ็ด กล่องนี้ด้วยนั่นเองต้องยอมรับว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคเฟื่องฟูของแวนการ์ดไทยก็ว่าได้นะครับผมเรียกได้ว่าใครไม่รู้จักแวนการ์ดไทยนี่ก็คือเอานะครับผมเรียกได้ว่าแบบอุ้ยเชยสะบัดเลยนะครับผมแต่จริงๆเราไม่รู้จักก็ไม่ต้องซีเรียสกันไม่ว่ากันหรอกจริงๆคำๆเพราะว่ามันก็เป็นการ์ดเกมประเภทหนึ่งนั่นเองครับผมและแน่นอนว่าในเมื่อความสนุกมันออกมามากมายขนาดนี้ทุกคนชื่นชอบขนาดนี้เราก็จะเป็นจะต้องหาความรู้เอาไว้ให้มากๆนะครับผมเพราะว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือยิ่งรู้ยิ่งเก่งอ่าแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยทำความเข้าใจให้ดี เวลาเราเล่นการ์ดมันก็จะมีคนมาถามพี่ชินทำยังไงให้ชนะบ้างนะครับผมก็แน่นอนว่าถ้าเรารู้เขารู้เราอ่าเรารู้เรารู้ว่าเขาเล่น deck อะไรเรารู้ว่าเราเป็น deck อะไรเขามีเทคนิคยังไงเรามีเทคนิคไหนเอาชนะเขาได้บ้างเราก็จะชนะนั่นเองครับผมก็ประโยคนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเซนโดไอจิไม่ได้กล่าวไว้นะครับผมน่าจะเป็นกุนซือท่านอื่นในนวนิยายหรือว่าในประวัติศาสตร์จีนมากกว่านะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าชุดนี้คืออะไร ชุดนี้นะครับผมคือการ์ดไฟแวนการ์ด Trial Deck Trial Deck คืออะไรก่อนรหัส ที ดี อ่ะ ที ดี ชุดนี้เนี่ยคือ วี จี ที ที ดี ศูนย์เจ็ด นะครับผมก็จะมีรหัสอยู่ข้างบนนี้นี่สีเหลืองนี่ วี จี ที ที ดี ศูนย์เจ็ด อ่ะก่อนอื่นเลยไอ้รหัส ที ดี คืออะไรก่อนมันคือ Trial Deck นั่นเองตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีผู้เล่นมากมากมายที่เป็นมือใหม่หรือเป็นขาใหม่เพิ่งมาเริ่มเล่นการช่วงภาคสองเพราะภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ดังมากพอขึ้นภาคสองปุ๊บโอ้โหดังมากครับผมเพราะว่าพี่ชินเปิดทีวีเสียงดังสุดเลยมันดังจริงๆฝ่ายตรงข้ามแบบบ้านตรงข้ามนี่ขว้างรองเท้าใส่เอ้ยไม่ใช่ คือมันดังมากจริงๆ พอมีคนเล่นเยอะก็เริ่มมีคนหันมาเล่นตาม บางคนอาจจะไม่ได้เล่น อาจจะเล่นตามเพื่อน บางคนอาจจะดูการ์ตูนแล้วอยากเล่น หรือบางคนไม่ได้ดูการ์ตูนแต่มาเล่นก็มี อันนี้เนี่ยคือไม่ต้องซีเรียสกัน แต่แนะนำไว้สำหรับมือใหม่ การ์ดชุดนี้ Trial Deck คือชุดเริ่มเล่น มันจะมีมานี่เป็นแบบที่ เจ็ด แล้วนะครับผมแบบ หนึ่ง แบบ สอง อาจจะหาไม่ได้แล้วเพราะมันนานแล้วแต่แบบ สาม สี่ ห้า หก ยังพอหาได้อยู่นะครับผม แต่แบบ เจ็ด นี่คือตัวใหม่ที่สุดนะณณวันที่ลงคลิปเนี่ยนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็น ที ดี ชุดสุดท้ายของภาค สอง แล้ว คือภาค สอง จะมีแค่ สาม กล่อง ภาคหนึ่งเนี่ยมี สี่ กล่อง Royal คาเงโร่ โนวา โอราเคิล ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไป แต่พอมาขึ้นภาค สอง จะเหลือแค่ สาม กล่อง ก็จะมีโกพาลาดินอ่านารุคามิ แล้วก็อควาฟานั่นเองนะครับผม แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวพอขึ้นภาค สาม ก็จะมีเยอะขึ้น ก็จะมีโอ้ยเยอะเลย มีโกอีกรอบนึง มีนารุอีกรอบนึงนะ แล้วก็มี Shadow ด้วย มีไดเมนชั่นด้วย อุ้ยเต็มไปหมดเยอะแยะครับผม มี clan ใหม่เจเนซิสด้วยโอ้เรียกได้ว่าจัดเต็มกันแน่นอนสำหรับภาค สาม แต่ตอนนี้ในภาค สอง ก็จะมี Trial Deck ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนั่นเอง clan นี้คือ clan อะไร clan นี้คือ clan อควาฟอร์นะครับผม เป็น clan ที่เรียกว่าเป็น clan boss ของภาค สอง ก็ว่าได้ คือภาค หนึ่ง clan boss ก็จะเป็น Shadow Paladin คราวนี้พอภาค สอง clan boss หรือ clan เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ตัวสุดท้ายที่พระเอกเราต้องไปฟัด ต้องไปต่อสู้ตะลุมตุมบอลกันนั่นก็คือฝ่ายตรงข้ามเป็นโอคอฟอร์ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า clan นี้มีคนนิยมเล่นมากแน่นอน ในไทยตอนนี้ก็กำลังฮิตมากๆครับผม เพราะว่ามันเท่ มันดูดีและมันเก่ง อ่าอันนี้ยอมรับจริงว่ามันเก่งครับผม เก่งใช้ได้เลย เก่งอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นมาอธิบายอีกเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันว่า Trial Deck เนี่ยคือชุดเริ่มเล่นในกล่องบรรจุ ห้าสิบ ใบ อ่า คือจะอธิบายว่าสมัยก่อนพี่ชินจะอธิบายว่าเอ้ยไอ้กล่องไหน สี่สิบ ใบเนี่ยมันเป็น บี ที นะ กล่องไหน ห้าสิบ ใบมันเป็น ที ดี นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล่องที่เป็น บี ที ก็ ห้าสิบ ใบเหมือนกัน ดังนั้นให้ดูครับผมว่ามันเขียนว่า Trial Deck T R I A L D E C K Trial Deck อันเนี้ยแหละคือชุดเริ่มต้น คือข้างในเนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าสิบ ใบพอดีเป๊ะ พร้อมเริ่มเล่นเลย จัดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าเอามาออกมาในสลับนิดนึง แยกดีๆนิดนึง อาจจะใส่ซองด้วยก็ดีแล้วค่อยนำไปเล่น แต่หลายคนซื้อมาอาจจะสงสัย เอ้ยพี่ชิน มันให้มันทำไมซ้ำกันตั้งสี่ใบเยอะแยะ เอ้า ก็ซ้ำนะสิดี ตัวไหนเก่งๆต้องใส่เยอะๆ น้องจะไม่ใส่ตัวบูทแปดพันสี่ใบเหรอ บางทีไม่ใส่ก็ได้นะ หรือน้องจะไม่ใส่ตัวแอนหนึ่งหมื่นสี่ใบเหรอ หรือว่าน้องจะไม่ใส่ trigger ให้ครบสิบหกใบเหรอ ก็ไม่ได้ น้องจะไม่ใส่ heal trigger สี่ใบหรือไง ดังนั้นไอความคิดที่ว่าเล่นการ์ดใส่ไม่ต้องซ้ำใส่อย่างละหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบนั้นมาดีนั้นผิดนะครับผม ควรจะใส่ตัวเก่งๆให้ครบสี่ใส่ให้เยอะที่สุดที่จะใส่ได้ หรือ พี จี อย่างเงี้ยน้องจะไม่ใส่ครบสี่หรือไง ก็ไม่ได้ คือโอเคบางคนอาจจะใส่สอง สามขึ้นอยู่อัตราส่วน deck แต่ใส่เยอะก็ดีนั่นเองครับผม ดังนั้นทำไมถึงเขาให้ซ้ำมาเยอะๆ เพราะตัวเก่งๆมันควรจะใส่สี่จะได้เล่นง่ายๆ combo จะได้ขึ้นไปในทางเดียวกันนั่นเองนะครับผมขาโหได้พูดไว้ไม่เกี่ยว ก่อนอื่นก่อนที่จะแกะกล่องเดี๋ยวมาดูกันก่อนอ่ะ ก็จะมีพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นผู้ใช้ clan นี้นั่นเองนะครับผมรู้สึกจะชื่อลีออนไม่ก็เลออนนี่แหละโซลิวหรือไม่ก็โซยูนั่นแหละคือพี่ชินเนี่ยไม่ได้ดูภาษาไทยพอดีพี่ชุพี่พี่ชินเนี่ยดูในเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นมาก่อนก็เลยไม่แน่ใจว่าคนไทยเนี่ยพากย์เสียงชื่อนี้ว่าอ่านยังไงนะครับผมก็ไปดูในการ์ตูนกันละกันแต่แน่นอนว่าคนนี้ก็เป็นคนใช้ clan อคอฟอร์ดแน่นอนพร้อมกับลูกทีมของเขาอีกสองคน ตัวหน้ากล่องก็จะเป็น unit เอกลักษณ์ประจำ clan นี้หรือกล่องนี้ก็ว่าได้ครับผมกับนาวาเกเซอร์ดากอนซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมีแค่ใบเดียวใน deck นี้ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้เยอะก็ต้องซื้อเยอะๆแน่นอนครับผมซึ่งมันจะไม่แปลกเลยถ้าเกิดเอ้ยเฮ้ยนายทีดีซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้พี่ชินบอกไว้แล้วนายจัดมาสี่ทำไมอ่ะซื้อทำไมมาสี่กล่องไม่ใช่เขาไม่ได้ซื้อผิดนะครับผมคือเขาซื้อเพื่อเอาตัวหน้ากล่องสี่ใบอย่างพี่ชินโกพาลาดินอย่างเงี้ยชุด บี ที ศูนย์ ที ดี ศูนย์ ห้าเงี้ยพี่ชินก็ซื้อสี่นะเอากันโมสี่ตัวเพราะว่ามันเก่งมันใช้ง่ายมันต่อเกมได้ดีครับผมบางที หลายๆคนซื้อซ้ำเพื่อเอาตัวหน้ากล่อง โดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นภาคสามแล้วก็รับรองครับผมว่าจะแห่ซื้อ ที ดี กันสี่กล่องแน่นอนเพราะว่าตัว break ride มันมีแค่กล่องละใบดังนั้นสำคัญครับผมดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลยขึ้นภาคสามซื้อ ที ดี เนี่ยแนะนำสี่ ครับผมอย่างเช่นแบบตัวหน้ากล่องของ Dimension Police อย่างเนี้ยไอตัวอะไรไกเซอร์ไกเซอร์อะไรเนี่ยแหละเก่งเก่งมากเป็น break ride ด้วยนะครับผมแถมมีหนึ่งกล่องมีแค่หนึ่งใบทำไงล่ะก็จัดสี่กล่องถึงจะแรงนั่นเองครับผม มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านนี้ก็จะเป็น unit อันนี้เป็นเกรดหนึ่งของ clan อคอฟอร์ในชุดนี้เดี๋ยวไปดูชื่อข้างในกันนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นเกรดสองนะจ๊ะเกรดสองหรือเกรดหนึ่งพี่ชินน่าจะเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งนะครับผมหรือเกรดสองไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันขอโทษทีนะครับผมพอดีพี่ชินวันนี้รั่วๆนิดนึงอ่าอ่าด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับผมการ์ดไฟแวนการ์ดคืออะไรมีชื่อชุดนะครับผมการ์ดไฟแวนการ์ดไทเอา deck Descendant of the Marine Emperor นะครับผมมาก็คือจักรวรรดิหรือไม่ใช่กองกำลังดีกว่ากองกำลังทางน้ำแปลอย่าแปลเป็นไทยเลยแปลเป็นไทยแล้วไม่ดูดูไม่ดีนะครับผมที่สำคัญที่สุดก็คือก็จะมีเขียนไว้เลยว่าในกล่องบรรจุอะไรไปบ้างนะครับผมซึ่งเพิ่งจะเริ่มมีมาตอนภาคสองอ่ะ ในกล่องบรรจุ clan อคอฟอร์ดไว้ห้าสิบใบมีวงเล็บนะครับผมว่าชุดการ์ดพร้อมในทุกกล่องจะบรรจุการ์ดในรูปแบบเดียวกันอันนี้คือเช็คมีวิธีเช็คอีกแบบหนึ่งคือเปิดมาด้านหลังปุ๊บอุ๊ย clan อคอฟอร์ดห้าสิบใบอย่างนี้แสดงว่าอ่าเป็น Trial Deck แน่นอนแต่อย่าไปเอาอะไรมากกับคำนี้นะครับผมจริงๆพี่ชินอยากให้เน้นคำว่า Trial Deck มากกว่าเพราะถ้าเกิดน้องๆไปซื้อเบอร์มิวด้า Triangle อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเบอร์มิวด้าทั้งกล่องเหมือนกันแต่มันเป็น อี บี อ่ะมันซื้อกล่องเดียวก็เล่นไม่ได้ว่า trigger มันไม่ครบดังนั้นเนี่ยอย่าไปดูตรงนี้ จริงๆตรงนี้คือดีมีไว้ดีแล้วแต่ว่าอย่าไปยึดติดว่าอ๋อเปิดมาปุ๊บอุ๊ยมี clan เดียวห้าสิบใบอุ๊ยอย่างนี้ Trial Deck แน่นอนคือบางทีมันก็ไม่ใช่ครับผมมันอาจจะมีรูปแบบอื่นออกมาก็ได้ดังนั้นเนี่ยอยากจะเช็คดีที่สุดว่าเป็น Trial Deck หรือไม่ก็ดูตรงนี้นะครับผมหรือดูรหัสก็ได้ต้องเป็น วี จี ที และ ที ดี เท่านั้นอ่า ด้านอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับผมกล่องนี้ค่อนข้างจะมีสีสวยงามนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยสีคือจะเหมือนญี่ปุ่นนั่นแหละต่างกันที่แพ็กเกจแพ็กเกจญี่ปุ่นมันจะสไลด์เอียงๆนิดนึงนะครับผมของในแพ็กเกจจะเป็นกล่องตันๆมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับดูดีอ่าด้านล่างก็เช่นเคยครับผมกับว่าชุดนี้นั้นมีอะไร อยู่ในนี้บ้างอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะผมว่ากล้องมันมันใกล้กล้องไปมันโฟกัสไม่ติดนั่นเองก็มาเช็คกันได้แล้วกันว่ามีตัวไหนให้อย่างละกี่ใบนั่นเองครับผม สำหรับแคนอคอฟอร์ดเนี่ยจริงๆพี่ชินแนะนำว่าอย่างต่ำควรจะสองกล่องเพราะว่าตัว boost มาตรฐานเนี่ยมันอยู่ชุดนี้และหนึ่งกล่องมาให้แค่สองตัวเท่านั้นเองแนะนำสองกล่องอย่างต่ำใครงบเยอะก็สามก็สี่ก็ได้นะครับผมแต่สำหรับพี่ชินชุดนี้ก็แนะนำเลยว่าสองกล่องอย่างต่ำจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดไม่มีงบหนึ่งกล่องก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมจริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นไม่ได้อยากจะให้สองนะจ๊ะช่วยกันอุดหนุนประมาณนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยดีกว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะจ๊ะเพียงแต่ว่าพี่ชินแกะแยกไว้แล้วนะครับผมอยู่นี่เลยคือของข้างในเนี่ยแกะมาก็ต้องมีการแน่นอนนะครับผมและข้างในก็จะประกอบไปด้วยสนามสำหรับเล่นนะครับผมขออนุญาตไม่กลางละกันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่ไอตรงนี้มันเป็น playmat นะครับผมพอดีมันมันไม่มีแถมอันนี้คือต้องซื้อแยกต่างหากต้องสั่งญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมราคาค่อนข้างแพงนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการเล่นซึ่งมีให้เหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่ามือใหม่ควรจะอ่านให้ละเอียดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเทคนิคต่างๆหรือเรื่องพื้นฐานต่างๆที่บางทีเนี่ย ไม่ควรจะต้องอธิบายกันคือแบบเรื่องพื้นฐานอย่างเช่น trigger ใส่ได้กี่ใบเช็ค trigger ทำยังไงหนึ่ง first vanguard คืออะไรอย่างนี้คือบางทีเนี่ยเราอ่านควรจะอ่านเองดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่แบบบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะอธิบายกันเพราะมันเป็นพื้นฐานของพื้นฐานมากๆซึ่งแบบบางทีควรจะรู้ได้เองอะไรแบบนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ควรที่จะ เรียกได้ว่าไปถามคนนู้นคนนี้มากนักถ้าเกิดศึกษาเองได้ควรศึกษาเองในระดับต้นๆก่อนแล้วค่อยไปถามคนอื่นในเรื่องที่มันลึกยิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับผมมันจะมันจะดูดีมากกว่าอะไรอย่างนี้เท่ากับว่าเราจะได้เหมือนกับได้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยไงเราได้ใฝ่การเรียนอะไรแบบนี้นะครับผม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาดู unit ต่างๆใน clan นี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้าง คราวนี้อธิบายเพิ่มเติมก่อนนิดนึงแล้วกันสำหรับก่อนที่จะไปดูว่าว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็คือแค่ให้ดูเฉยๆว่ามีกี่ตัวมีหน้าตายังไงบ้างยังไม่บอกเอฟเฟกต์ยังไม่บอก combo clan อควาฟอร์ด เป็น clan น้องใหม่ปรากฏตัวในอ่า บี ที ศูนย์ อ่า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ก็มี ที ดี ศูนย์เจ็ด กล่องนี้ก็มีนะครับผมซึ่งจริงๆรายละเอียดว่ามีปรากฏในชุดใดบ้างเนี่ยไปอ่านในบทความของบล็อกพี่ชินดีกว่ามีรายละเอียดชี้แจงไว้เรียบร้อยแล้วเอาแนวการเล่นสั้นๆแล้วกัน แนวการเล่นจะเป็นแนวที่เรียกว่าตีหลายครั้ง อ่ะตีหลายครั้งใช่ครับฟังไม่เห็นเขาบอกเน้นโจมตีหลายครั้งแต่ไม่ได้โจมตีหลายครั้งแบบโนวาคือโนวานี่โอเคตีปุ๊บเดี๋ยว stand ลุกขึ้นมาแล้วตีอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแนวของโนวาไปแต่ clan อคอฟอร์ดนี่จะไม่ใช่ clan อคอฟอร์ดเนี่ยจะเน้นประมาณที่ว่าเน้นตีหลายครั้งเพื่อให้ครบจำนวนครั้งที่ต้องการเพราะมันจะมี unit หลายๆประเภทที่เอฟเฟกต์เกิดประมาณว่าเมื่อตัวนี้ตีเป็นครั้งที่สามเอฟเฟกต์เกิดเมื่อตัวนี้สั่งตีเป็นครั้งที่สี่เอฟเฟกต์เกิดอะไรแบบนี้ นะครับผมส่วนมากจะเป็น vanguard ด้วยหรือ rear guard บางตัวก็มีแต่ส่วนมากจะเป็น vanguard เป็นหลักอย่างเช่น vanguard ตัวนี้ต้องตีครั้งที่สามนะ vanguard ต้องตีครั้งที่สี่นะดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีจำนวนครั้งการโจมตีครบจึงจะต้องตีให้หลายครั้งนั่นเองแต่ก็ไม่ต้องพึ่ง stand trigger มากเพราะว่าจะมี unit หลายๆตัวที่มีความสามารถในการ stand ตัวเองหรือตีเสร็จปุ๊บเปลี่ยนหน้าหลังออกมาแต่ในชุด ที ดี เนี่ยจะไม่เห็นมากจะมีหลักๆก็คือในชุด บี ที ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ที่จะออกมาในอนาคตนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนเลยละกันอันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับผมเป็น First Vanguard นั่นเองแล้วก็คือนักเรียนทหารที่ออกรบครั้งแรกอ่า คือไม่มีชื่อ มีมาเป็นแบบเหมือนอารมณ์เป็นฉายาหรือว่าเป็นคำนิยามจำกัดความมาให้นะครับผมแน่นอนว่าเป็นเกรดศูนย์พลังโจมตี หกพัน ไม่ใช่ trigger ก็คือต้องเป็นตัวเริ่มนั่นเองและไม่มีเอฟเฟกต์ประเภท Forerunner คือ ride เราถอยไม่มีนะก็คือ ride ก็ก็ ride ไปเลยอยู่ใน soul เหมือนเดิมไม่ออกมาเพราะว่าตัวที่เป็น First Vanguard ที่ ride และถอยเนี่ยมันจะไปอยู่ บี ที ศูนย์แปด ก็รอกันนิดนึงละกันนะจ๊ะโอเคตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเป็นตัวเริ่มเท่านั้นเองนะครับผมมาดู trigger ในชุดนี้กันบ้างให้อะไรบ้าง มี Heal Trigger นะครับผมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลสาวแห่ง Rainbow Elixir นะครับผมอ่าก็มีให้สี่ใบแน่นอนว่า trigger นี่ให้มาสี่ชนิดอยู่แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น Heal Trigger แน่นอนที่ทุกคนจะต้องใส่กันนะครับผมหรือจะไม่ใส่ก็ไม่ว่านะแต่ใส่ไว้ดีกว่า ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Draw Trigger ทหารตัวหน้าแห่งหน่วยสื่อสารนั่นเองครับผมก็พลังโจมตี ห้าพัน พลังป้องกัน ห้าพัน ตามมาตรฐาน Draw Trigger นะครับผมคือในบรรดา Trigger สี่ชนิดเนี่ยจะมี Draw Trigger ที่พลังป้องกัน ห้าพัน เพราะถือว่ามันได้จั่วไงก็คือเพื่อให้มันเกมมันสมดุลนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีใบถัดมาก็จะเป็น Stand Trigger นะครับผมกับทหารโลมาที่รวดเร็วดั่งกองโจรเนี่ยชื่อลิเกลิเกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมันดูเท่นะจริงๆมันเป็นกองโจรไงมันว่ายมายิงตุ้มตามตุ้มตามแล้วก็หนีไปมันรบแบบกองโจรนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดกองไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดเป็นรองกองก็เป็นผลไม้นะโอ๊ยจะแถไปไหนก็เป็น Stand Trigger และ Trigger อันสุดท้ายแน่นอนว่าต้องเป็น Critical Trigger แน่นอนครับผมกับนี่เลย Battleship Intelligence แหมทีทีตัวเนี้ยทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะก็ไม่เป็นไรครับผมคงจะไม่แปลว่าอ่า คงจะไม่แปลว่าเรือรบอัจฉริยะอะไรพวกนี้หรอกเนาะมันก็จะดูตลกตลกไปนี่ก็จะเป็น trigger ทั้งหมดในชุดนี้นั่นเองก็จะมีให้อย่างละแบบเป็นแบบสมดุลให้เพราะส่วนมากจริงๆ ที ดี เนี่ยก็จะให้สมดุลมาอยู่แล้วนะครับผมมันยกเว้นพวก Nova หรือ โอราเคิล ก็ว่าไปแล้วกันเป็นเอกลักษณ์เพียงแต่ว่า trigger เพิ่มเติมมีใน บี ที ศูนย์แปด แน่นอนครับผมบวกกับเกรดศูนย์ตัวเริ่มก็จะมีให้ทั้งหมดสิบเจ็ดใบนะครับผมเกรดศูนย์มีให้ทั้งหมดสิบเจ็ดใบนั่นเองก็มาตรฐานนะเพราะจริงๆเกรดศูนย์เราก็ใส่กันแค่นี้แหละไม่ได้ใส่อะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเกรดหนึ่งกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่า เกรดหนึ่งแบบแรกนะครับผมให้มาสองตัวกับ Accelerate Command อ่าตัวนี้จริงๆ เอฟเฟกต์ก็เหมือนกับ Starlight Unicorn ของ Royal แหละง่ายๆคือลงมาบวก สองพัน ให้ rear guard ตัวหนึ่งให้ให้อะไรก็ได้ตัวหนึ่งนะครับผมเมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันไว้คลิปหน้านะจ๊ะอันนี้ให้มาสองใบ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลยเทียไนท์คีพลัสนะครับผมอ่าไม่รู้พี่ชิไม่น่าจะอ่านผิดหรือเปล่านะครับผมมันอ่านว่าคีพลัสก็ได้หรืออ่านว่าคลิปลัสก็ได้นะครับผมแต่น่าจะอ่านว่าคีพลัสแหละคงไม่ใช่ชื่อคลิปลัสหรอกมันจะดูตลกไปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเกรดหนึ่งอ่าตัว boost เหมือนกันใช้ได้ดีมากครับผมแถมเร่งพลังตัวนี้ด้วยให้มาสี่ใบ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามาตรฐานตัว แอด แปดพัน ไม่มีเอฟเฟกที่แบบมีทุก clan เลยกับเทียไนท์ทีโอตัวนี้ก็ให้มาสี่ใบได้นะครับผม แอด แปดพัน เช่นเดียวกันอ่าอันนี้ให้มาสิบใบแล้วเนี่ยโอเค เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Battle Siren Dorothea อ่ะตัวนี้ตัว boost มาตรฐานนะเพราะว่าสามารถต่อ boost ให้ van ได้กลายเป็น หมื่น คือแอดมัน หกพัน แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขสำเร็จปุ๊บก็จะ boost กลายเป็น หมื่น ได้ซึ่งนานๆทีจะเจอใน ที ดี นะปกติ ที ดี ไม่ค่อยให้ตัว boost มาตรฐานมาเท่าไหร่จะให้ตัว boost เฉพาะตัวหน้ากล่องมามากกว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหน้ากล่องเนี่ยมันไม่มีตัว boost มาตรฐานไงก็เลยให้เป็น ให้ไม่มีตัว boost เฉพาะตัวเลยให้ตัว boost มาตรฐานมาแทนที่เรียกได้ว่าต่อ van เราได้ หมื่น อ่ะ เกรดหนึ่งตัวถัดมากับ Battle Siren Cynthia นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนว่าเอฟเฟกทิ้งหนึ่งจวนหนึ่งอ่าถ้าเกิด boost แล้วตีฮิตนั่นเองก็ดีโอเคครับผมเกรดหนึ่งใบถัดมานี่คือให้มาแค่ตัวเดียวนะครับผมกับ Splash Assault อ่าตัวนี้จะเป็นเกรดหนึ่งที่มีเงื่อนไขในการเรียกได้ว่าต้องตีให้ถึงครั้งที่สามแล้วจะตีแรงนั่นเองครับผมแต่ก็โอเคให้มาแค่หนึ่งใบก็เรียกได้ว่าเป็นตัวทีเด็ดนั่นเองครับผมเกรดหนึ่งให้มาทั้งหมดประมาณสิบห้าใบน่าจะสิบห้าพอดีสี่ สี่ สอง สี่อ่านี่สิบ สิบ สอง สาม สิบห้าใบพอดีแปลนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของ ที ดี ที่มักจะให้เกรดหนึ่งมาสิบห้าใบอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับผมใครอยากจะซื้อมาหลายๆกล่องแล้วเอาตัวนี้ออกตัวนี้ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ชอบเลยนั่นเองครับผมให้มาสิบห้าใบ แล้วถ้าเกิดใครซื้อมากล่องเดียวก็น่าจะยังเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะจ๊ะ สำหรับ อควอ ฟอร์ตอนนี้เนี่ย บี ที ในชุดนี้เนี่ยคือในในณเวลาที่คลิปนี้ออกคือ บี ที ยังไม่ออกมันจะต้องออก บี ที ศูนย์แปด ดังนั้นก็คือเล่น ที ดี ไปก่อนละกันนะครับผมมาดูเกรดสองกันบ้างดีกว่าอ่า เกรดสอง สี่ใบแรกเลยกับเทียไนท์ลาสลัดซึ่งแน่นอนครับผมว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาตรฐานแอด หนึ่งหมื่น ตีไม่มีเอฟเฟกต์ตีไปเพียวๆหมื่นหนึ่งโอ้จริงๆก็แรงอยู่นะโหดอยู่ครับผม เกรดสองใบถัดมากับนี่เลย ทหารยักษ์แกะสลักที่ไม่มีวันตายนะครับผมจริงๆนะครับชื่อคือไม่มีวันตายนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันอยู่ช่อง rear guard แล้วเราตีไปมันก็น่าจะตายนะเอ้ยไม่เกี่ยวนะครับผมก็เป็น S Special Intercept ก็คือถ้าเกิดมาช่วย Intercept ก็ได้พลังป้องกันบวกอีก ห้าพัน อ่าคือตอนนี้แน่นอนว่า ที ดี ไม่มี Perfect Guard ในเมื่อไม่มี Perfect Guard บูชิโรสก็เลยจัด S Special Intercept มาให้สี่ใบใช้แทนไปก่อนละกันจะได้พอสู้ชาวบ้านเขาได้นั่นเองนะครับผมก็ให้มาถึงสี่ใบ เกรดสองใบถัดมาครับผมกับนี่เลย คอเล่าแอดเสาอ่าก็จะเป็น unit ที่เรียกได้ว่าตีแล้วได้ หมื่นหนึ่งพัน นั่นเองอ่าเกรดสองให้มาสองใบนะครับผมมาตอนนี้สิบละอ่ะใบสุดท้ายละเกรดสอง กับนายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำจันแห่งแห่งกระแสน้ำอันเชี่ยวกาจเอากอนะครับผมชื่อยาวๆนะครับผมแต่แน่นอนว่ามันเป็นตำแหน่งของเขานั่นเอง ก็จะเป็นแอด เก้าพัน แล้วก็มีความสามารถดีนะ ถ้าเกิดตีฮิตแล้วจั่วนะ แต่ต้องเป็นตีครั้งที่สี่นะเนี่ยในตอนนี้อาจจะต้องพึ่ง stand trigger หรือว่าพึ่งเอฟเฟกต์อื่นนิดนึงนั่นเองครับผม แต่รับรองว่าเก่งแน่นอน เกรดสองก็จะให้มาทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ ดังนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ เก็บก่อน งั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เกรดสามเลยนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เกรดสามใบถัดมากับ อ่า ใบแรกเลยดีกว่ากับ กุญแจสมอเรือเดวิดนะครับผม อ่า เดวิดนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็โอเคให้มาสี่ใบ เป็นตัวที่คว่ำหนึ่งบวกแอด สามพัน เมื่อตีนั่นเองครับผม ซึ่งเก่งนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวต่อบูนมาตรฐาน ตัวบูนมาตรฐาน อยู่ช่อง rear guard ก็ได้ ต่อ แปดพัน คว่ำหนึ่งตีทีนึงก็ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วโอเคอยู่ แรงอยู่นะครับผมใช้ได้เลย อ่า ให้มาสี่ใบ เกรดสองใบถัดมาครับผมกับนี่เลยนายพลทหารเรือแห่งกระแสน้ำขึ้นเซโนฟอน อ่า โอเค ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น unit ที่เรียกได้ว่าอยู่ van ก็ได้อยู่ rear ก็ดี อยู่ van ก็ตีแรงนะครับผม อยู่ rear ก็โอเคก็ตีใช้ได้นะครับผม ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวบุกมาตรฐานที่ดีๆอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าบุกแรงครับผม deck นี้เพราะเน้นตีทีทีอยู่แล้ว เกรดสามไปสุดท้ายกับตัวหน้ากล่องเลย นาวาวเกเซอร์ดราก้อน ซึ่งนั่นนะผมว่าในเมื่อเป็นตัวหน้ากล่องก็ต้องฟอยล์อ่า คือจะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยแหละ และที่สำคัญที่สุดก็คือมี skill Limit Break อ่า skill Limit Break อยู่ที่ตัวนี้นั่นเองครับผม ซึ่งนั่นนะว่านาวาเกเซอร์ดากอนเนี่ยเก่ง ตีแรงสะใจแน่นอนครับผม ใครอยากเล่น clan นี้รับรองจัดไปนะครับผมเยอะๆเลย เอานาวาเกเซอร์ไปใส่เยอะๆรับรองสนุกสนานแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบการเล่นสไตล์ที่ว่าเป็นกองทัพวางแผนก่อนจะตี เพราะเราต้องวางแผนก่อนว่าจะตีทำยังไงให้ได้กี่ครั้ง clan นี้น่าแนะนำ เพราะว่ารูปแบบของ clan เนี่ยมันจะเหมือนกับกองกำลัง กองกำลังทหารประจันบานนะผมเป็นกองกำลังทหารเรือทหารทางน้ำนั่นเอง ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าพวกนักรบ พวกทหารเรือที่เป็นคนต่างๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็นหน่วยโจมตีสนับสนุนทางข้างๆ และให้มังกรหรือว่า unit ที่ตีหนักๆ อยู่ในช่อง vanguard ตีปิดท้ายไปแบบนี้ผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหดูดีอ่ะ ดูเจ๋งดูเท่ ใครเล่นอคอฟอร์ดเนี่ยผมจะต้องแบบเก๊กหล่อได้เลยแน่นอน นี่ก็คือเกรดสามทั้งหมดของ clan นี้นั่นเองครับผม อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจบกันนะครับผม ก็เดี๋ยวขอเอาหยิบการ์ด promo ให้ดูนิดนึง คือพี่ชินยังไม่ได้แลกเลย ก็หยิบให้ดูก่อนเลยละกัน อ่ะ กับ ตัวนี้เลย กับนายพลแห่งคลื่นน้ำที่หมุนวนเบเนดิกต์ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งกาจทีเดียว เพราะว่ามีความสามารถในการ stand ตัวเองได้นะครับผม ถึงจะลดพลังโจมตีตัวเองลง ห้าพัน แต่ก็เพิ่มครั้งในการโจมตีได้ ก็เรียกได้ว่าโอเคแหละ โอเคเลย เอามาใช้แทนก่อนพวกตระกูล ตีแล้วสลับหน้าหลังของชุดอื่นๆจะมาก็ได้นะครับผม ก่อนชุด Storm Rider จะมา โอเค นี่ก็จะเป็น อ่า promo ของ อ่า เรียกว่าคูปองที่แถม promo ของกล่องนี้นั่นเองครับผม ซื้อหนึ่งกล่องมีให้หนึ่งใบ ดังนั้นก็คือซื้อหลายๆกล่องก็ได้หลายๆตัวนั่นเองนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของแคลนอคอฟอร์ดนะครับผมใน ที ดี ศูนย์ เจ็ด นะครับผม ชุดนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า อ่าเป็น ที ดี ก็จะไม่มี Perfect Guard ให้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้ Perfect Guard ก็ต้องรอชุด บี ที ศูนย์แปด นั่นเอง แต่พี่ชินอยากจะบอกนิดนึงครับผมว่าไอการที่ทำได้อย่างเงี้ยคือพี่ชินทำได้ครั้งเดียวนะทำอีกไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้นี่ฟลุกมากอยู่ๆคลี่ได้ยังไงสวยอย่างนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมบอกตรงนี้ฟลุกโคตรฟลุกโคตรนะครับผมโอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของชุด วี จี ที ที ดี ศูนย์เจ็ด กล่องนี้นั่นเองนะจ๊ะ ใครชื่นชอบคอฟอร์นะครับผมก็แนะนำเลย ขอบอกไว้นิดนึงว่า clan นี้นั้นมี Cross Light นะครับผมในชุด นี้ยังไม่ยังยังจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมาก คือชุดนี้เหมือนกับให้มาเซิร์ฟเซิร์ฟการใช้อควาฟอร์ดเหมือนกับมาฝึกใช้ก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นชุด บี ที ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนี่ยจะมีเทคนิคต่างๆที่เพิ่มเติมมากมายนะครับผม ถ้ายังไงก็เตรียมตัวเล่นกันให้ดีแล้วกัน ก่อนจะจากกันนะผมคงต้องขอเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าชุดนี้นั้นมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมในร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ของพี่ชินนะครับผมที่ขึ้นอยู่ด้านบนตลอดนี้เลยนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ หรือถ้าเกิดใครมีเรื่องสงสัยแล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะผมได้ในแฟนเพจนะครับผมอของเพจใน Facebook พี่ชินเลย แล้วก็สามารถเข้าไปอ่านบทความดีๆได้ในบล็อกพี่ชินเหมือนกันนะครับผมก็จะมีบทความเกี่ยวกับบทบาทของ clan ต่างๆนะครับผมหรือเรื่องอื่นๆนะครับผมมาลงให้อ่านกันแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวชุด วี จี ที ที ดี ศูนย์เจ็ด Aquaforce คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บุ้ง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